สวัสดีค่ะทุกๆคน สวัสดีเช้าวันใหม่นะคะ ตอนนี้นะคะบรรยากาศที่อ้อยอาศัยอยู่นะคะ ก็ยังมีหิมะอยู่ปะปายนะคะ ไม่หนามากแล้วค่ะ เพราะ2วันที่ผ่านมาอากาศเริ่มอบอุ่นค่ะ ได้พอเห็นแสงพระอาทิตย์ส่องลงมาบ้างนะคะ เลยทำให้หิมะละลายได้ไวขึ้นค่ะ ตอนนี้นะคะ อ้อยกับทอสกำลังเดินทางไปที่ CVS ค่ะ CVS ถ้าพูดแบบนี้หลายคนคงไม่รู้จักนะคะ CVS ก็คือร้านขายยาที่ America ค่ะค่ะ อ้อยคิดว่านะคะ หลายๆคนคงจะเคยได้ยินแล้วว่าระบบนะคะ การหาหมอหรือการซื้อยาที่ America แตกต่างจากที่เมืองไทยเป็นอย่างมากนะคะ เราไม่สามารถซื้อยาได้เองค่ะ จะต้องได้รับใบสั่งการจ่ายยาจากคุณหมอนะคะ ที่ทำการรักษาเราที่ America ค่ะ โรงพยาบาลจะทำหน้าที่แค่รักษาคนไข้นะคะไม่มีสิทธิ์ในการขายยาเหมือนที่เมืองไทยค่ะ อย่างกรณีของครอบครัวอ้อยนะคะ ทอสเป็นคนไข้โรคมะเร็งค่ะ จะต้องได้รับการจ่ายยาทุกๆอาทิตย์ หรือบางตัวยาก็รับการจ่ายยาในทุกๆเดือนนะคะ คุณหมอก็จะสั่งจ่ายมาที่ CVS ค่ะ คือร้านขายยา เมื่อถึงเวลานะคะที่ทอสจะต้องใช้ยาอาจจะเป็นอาทิตย์ละครั้งหรือเดือนละครั้ง ทางร้านขายยา CVS อะค่ะ เขาก็จะส่งข้อความมาเตือนทอสอะค่ะว่าตัวยาที่คุณหมอสั่งนะคะ มาถึงที่ร้านแล้ว ให้ทอสมาทำการรับตัวยานี้ไปค่ะ จริงๆแล้วนะคะ ข้อความเนี่ยเข้ามาในที่โทรศัพท์ของทอสตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ แต่เราไม่สะดวกที่จะมารับยา เราก็เลยเลือกมารับวันนี้นะคะขั้นตอนในการรับยานะคะ หลังจากที่เรารับการรักษาจากคุณหมอแล้วนะคะ คุณหมอก็จะให้เราเลือกว่าเราต้องการที่จะรับยาจาก CVS สาขาไหนค่ะ ที่อยู่ใกล้แอเรียที่เราอาศัยอยู่มากที่สุด CVS นี่มีทั่ว America เลยนะคะ ของเรานี่ก็เลือกที่ Nashville ค่ะ ก็คือใกล้กับบ้านที่เราอาศัยอยู่นะคะแล้วก็ตัวยาบางอย่างนะคะ ที่เราใช้ไปแล้ว แล้วมันรู้สึกไม่ได้ผล เราก็สามารถยกเลิกได้ค่ะ เราสามารถจะบอกกับคุณหมอได้ว่าเราไม่ต้องการรับยาตัวนี้ค่ะ เขาก็จะยกเลิกตัวยาตัวนั้น เวลาที่เรามารับยานะคะ ค่าใช้จ่ายในการจ่ายค่ายาเนี่ยนะคะ จะอยู่ที่ ประกันสุขภาพด้วยนะคะ ของเราก็จะจ่ายถูกลงค่ะ เพราะบางส่วน ที่เราจ่ายค่าประกันสุขภาพนะคะ บริษัทประกันสุขภาพเขาก็จะจ่ายให้เราค่ะ CVS เนี่ยนะคะ จะมีเภสัชกรนะคะทำงานอยู่ด้านในนะคะ เป็นคนจัดจ่ายยาค่ะ ก่อนที่จะจ่ายยาเขาก็จะถามชื่อจริง นามสกุลจริง วันเดือนปีเกิด เบอร์โทรศัพท์ค่ะ เพื่อเช็คข้อมูลส่วนตัวนะคะ ว่าเป็นคนไข้ที่แท้จริงค่ะ การจ่ายเงินในการชำระเราจะใช้เป็นเงินสด หรือจะใช้เป็น debit card credit card ก็ได้ค่ะ แล้วที่นี่ระบบค่อนข้างง่ายมากนะคะ บางครั้งทอสลืมเอากระเป๋าตังมาใช่ไหมคะ ไม่มี credit card แต่ข้อมูลอันเก่าอะค่ะ มันยังคงอยู่ในระบบคอมพิวเตอร์ เพราะทอสมารับยาประจำ เราแค่บอกชื่อวันเดือนปีเกิด ไม่ต้องใช้ credit card ก็ได้ค่ะ เขาก็สามารถตัดยอดจากเลขของ credit card ที่เราเคยจ่ายมาค่ะ มันก็อาจจะเป็นทั้งข้อดีและข้อเสียนะคะ เพราะที่ America จะเจอปัญหาในการขโมยข้อมูลของบัตร credit card บ่อยมากค่ะ คนที่นี่นิยมใช้บัตร credit card และ debit card ค่ะ โดยเฉพาะ ชอบช้อปปิ้งออนไลน์มากเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ใกล้ถึง CVS แล้วค่ะ จะต้องผ่านตัวเมืองก่อนนะคะ จากบ้านอ้อยมาที่ตัวเมืองนี่ใช้เวลาประมาณ 10 นาทีค่ะ ถ้าใครติดตามคลิปของอ้อยบ่อยๆนะคะ ก็จะเห็นอ้อย ถ่ายมุมสวยๆของเมืองนี้ให้เพื่อนๆชมหลายครั้งนะคะ เป็นเมืองที่เก่าแก่ค่ะ เป็นเมืองขนาดเล็กนะคะ ยังคงมีอาคารเก่าๆหลงเหลืออยู่ค่ะ อย่างเช่นอาคารขวามือเนี่ยค่ะ สีขาวๆ ตอนนี้ก็เป็นร้านอาหารไปแล้วค่ะ แต่ในอดีตก็คือร้านขายของชำนะคะ แล้วก็ยังมีโบสถ์เก่าๆให้ได้เห็นค่ะ เนี่ยค่ะ บริเวณในเมือง ขวามือเนี่ยค่ะ โบสถ์นะคะ ช่วง weekend นะคะจะมีนักท่องเที่ยวมาที่นี่เยอะมาก อีกไม่กี่นาทีนะคะ ก็จะถึงแล้ว CVS อยู่ตรงขวามือเนี่ยค่ะ เดี๋ยวทอดก็เลี้ยวขวาแล้วนะคะ โดยปกติเวลาที่เรามารับยาค่ะ เราไม่ได้เข้าไปข้างในตัว building นะคะ เราจะใช้ DriveThru ค่ะ ที่นี่นะคะ ทุกธุรกิจจะมีช่อง DriveThru Service ให้กับลูกค้าค่ะ ยิ่งช่วงอากาศหนาวๆแบบนี้นะคะ ผู้คนไม่ค่อยนิยมลงจากรถค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะด้านหน้า ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะคะ ซ้ายมือค่ะ ตรงตัวอาคารจะมีเป็นบล็อกเล็กๆ ช่องเล็กๆอะค่ะ ตรงข้างล่าง ช่องนั้นก็คือช่องที่เขาจะส่งยามาให้กับลูกค้านะคะ ก่อนที่จะมีโควิดปกติแล้วเภสัชกรก็จะเปิดกระจกค่ะ พูดคุยกับลูกค้าตามปกติ แล้วก็จะยื่นยาให้เลยค่ะ แต่เป็นเพราะช่วงโควิดนะคะ จะต้องป้องกันทุกอย่างให้ปลอดภัยค่ะ ก็จะไม่มีการสัมผัสกัน อย่างเรื่องบัตร credit card ก็แค่ถามเกี่ยวกับตัวเลขหน้าบัตรค่ะ เท่านั้นจบไม่ต้องยื่นให้ค่ะ ใช้เวลาไม่นานนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนกันนะคะ
Yeah, I think I have a prescription. Last name is Bardsley, Bardsley. 10/7/62. Okay.
เห็นไหมคะ อย่างที่อ้อยบอกค่ะ เขาก็จะถามข้อมูลส่วนตัวค่ะ วันเดือนปีเกิด แล้วก็เภสัชกรก็จะเดินกลับไปเช็คนะคะ ว่าได้ตัวยาอะไรที่คุณหมอจัดมาให้ เขาก็จะมีการอ่านให้ทอดฟังค่ะ บางตัวถ้าทอดรู้สึกว่าใช้แล้วไม่ดีก็จะ cancel ค่ะ
Can you use the card you have on file?
เนี่ยค่ะเภสัชกรถามถึง credit card ทอดก็บอกว่าคุณสามารถใช้ number credit card ที่ฉันเคยให้ครั้งก่อนๆได้ไหมเภสัชกรก็บอกว่าได้ค่ะ เห็นไหมคะ
All right.
เขาก็จะส่ง ยาให้แบบนี้
Thank you so much. Have a great day.
เห็นไหมคะ ก็จะระบบง่ายมาก ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากเลย มันจะยุ่งยากแค่เพียงว่า ยาบางตัวเราไม่สามารถเดินไปซื้อเองได้ค่ะ อย่างเช่น ยานอนหลับ นี่นะคะ เดี๋ยวอ้อยจะเอาให้ดู แพ็กเกจก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ บอกว่าจะต้องทานยังไงก่อนนอนหลังอาหารก่อนอาหาร เช้ากลางวันเย็น แล้วก็สรรพคุณของยาตัวนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็ชื่อผู้ป่วยค่ะ อันนี้คือราคายานะคะ 4 เหรียญกับ 12 เซนต์ค่ะ 4 เหรียญกับ 12 เซนต์แล้วก็จะมีใบเสร็จนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกใบเสร็จ หลังจากที่เราจ่ายยาไปแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ กระปุกยา กระปุกยาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ เนี่ยค่ะ เบสิกกระปุกยาที่ America เลยนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ เห็นไหมคะ ง่ายนิดเดียวกับการที่เรามารับยาค่ะ แต่มันจะยากเวลาที่เราต้องการตัวยาบางชนิด แต่เราไม่สามารถซื้อเองได้ เราต้องไปพบแพทย์ก่อนค่ะ แล้วให้แพทย์สั่งจ่าย บางคนก็อาจจะถามว่า อ้าว แล้วร้าน CVS เป็นร้านขายยา แล้วขายยาอย่างอื่นไหม มีค่ะ ก็ขายยาทั่วไปอย่างเช่น ยาแก้ไอ ยาแก้เจ็บคอ ยาพาราเซตามอล แก้ปวดหัวหรือพวกอุปกรณ์ในการทำแผลค่ะ แล้วก็แถมด้วยพวกขนมนมเนยนะคะ ในร้าน CVS เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ ได้เห็นแล้วนะคะ ขั้นตอนเวลาที่เรามารับยาหลังจากที่คุณหมอสั่งจ่ายยาให้ค่ะ มันง่ายนิดเดียวเลย โอเคนะคะ เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆจากคลิปนี้ค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ เอากลับบ้านก่อนจ้า บ๊ายบาย